กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ้องป่ายสุผู้สุคนสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี แม่แม่ออนไลน์น้องตอรอนด้วยเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ก็วันหยุดของข่อยก็บ่มีอีหยังมากค่ะก็เลยสิมาเก็บที่นอนปัดกวาดเช็ดถูปัดขี้ฝุ่นปัดขี้ผมออกจักหน่อยนึงพอให้ลูกได้ย่างเล่นหลังกินข้าวจ้าก่อนสิลงไปกินกาแฟร้านเดิมร้านประจำเฮาเนาะค่ะพี่น้องข่อยก็สิแบบว่ามาตุนข้าวไว้ให้น้องตอรอนก่อนเนาะค่ะมื้อนี้เฮ็ดข้าวต้มตับไก่อีกแล้วจ้าเมนูนี้เป็นเมนูโปรดของน้องตอรอนเลยค่ะน้องตอรอนชอบมากๆเลยนะคะกินเครื่องในไก่กินตับไก่เนี่ยแล้วเมนูนี้นะคะน้ำหนักลูกขึ้นดีมากๆเลยจ้าข่อยก็สิพายน้องตะลอนไว้ข้างหลังจังซี่นะคะเพื่อเป็นการบ่ให้มาแย่งของในมือข่อยจ้ากะสิพายออกไปเฮ็ดกับข้าวนำเฮ็ดกิจกรรมแบบนี้เนาะจ้าพี่น้องรอให้น้องตะลอนใหญ่จักหน่อยก่อนค่ะพี่น้องจัก สามสี่ ขวบข่อยสิสอนเฮ็ดกับข้าวเดี๋ยวซุมเจ้าสิได้เบิ่งแท้ละน้องตะลอนสิได้เฮ็ดเมนูพิเศษสู่กันเบิ่งกระทะเจิดลงตึกจ้าบ่แม่นเจิดมุมเดินได้เจิดลงตึกหลายคนก็ถามเขามาเยอะเหมือนกันค่ะบอกว่ายายเจ้าพายเป้เอาลูกไว้ข้างหลังได้จังใดมันสะดวกมากกว่าอยู่ข้างหน้าบ่มันก็เหมือนกันแหละจ้ะแต่ว่าในการที่แบบว่าเฮาเฮ็ดงานบ้านอีหยังแบบว่ายาวนานเฮาไว้ข้างหลังมันจะดีกว่าค่ะส่วนโตเนาะจ้าแล้วก็วิธีการใช้งานแบบนี้ก็แล้วแต่รุ่นเป้ที่เฮาเลือกนำเนาะค่ะพี่น้องบ่แน่ใจคือกันค่ะอาจจะมีหลายๆคนเฮ็ดอยู่ค่ะเฮ็ดเสร็จแล้วกับข้าวกับน้ำเสร็จแล้วข้อยก็สิปลดเพิ่นลงค่ะให้เพิ่นลงยาซุมเจ้าบ่ต้องห่วงบ่ต้อง worry เด้อค่ะเปิดประตูไว้จังซี่ก็ซ้ำค่ะข่อยเบิ่งบ่ให้ขาดสายตาเลยจ้าแล้วก็เวลาที่ข่อยสิไปอาบน้ำข่อยก็สิเอาไว้ในคอกจังซี่ค่ะปลอดภัยข่อยเป็นคนที่เลี้ยงลูกดิบเด้อค่ะปล่อยให้เจ็บนะคะปล่อยให้เล่นเลยค่ะเพิ่นสิได้ฮู้แต่ว่าก็ต้องเบิ่งนำเด้อค่ะว่าสิ่งนั้นที่เฮาปล่อยเขาสิได้รับอันตรายบ่อย่าไปปิดกั้นความสามารถลูกค่ะเลี้ยงลูกแบบดิบๆแล้วมันไปได้เร็วจ้า